Jurassic World Dominion ครั้งแรกในจักรวาลจูราสสิกที่ไดโนเสาร์จะมีขน Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะมาพร้อมกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในวงการภาพยนตร์มาเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ที่นี่ทีเดียวครับ Major Group ครับ ดังนั้นกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ มีข่าวใหม่ๆมา คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารครับ Universal Pictures กับ Amblin Entertainment เริ่มจะปล่อยสื่อประชาสัมพันธ์ของหนัง Jurassic World Dominion ออกมาแล้วครับ ซึ่งก็ได้ผลตามคาดครับ เพราะเป็นการกระตุ้นต่อมอยากดูให้กับแฟนหนังได้อย่างเต็มๆเลยครับ โดยภาพประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ภาพไดโนเสาร์ที่มีขนหลอมๆแหลมๆอยู่บนตัวครับ ซึ่งภาพนี้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับของหนังจูราสสิกเป็นอย่างมากครับ เพราะเรื่องนี้เป็นประเด็นมานานแล้วครับ ตั้งแต่หนัง Jurassic Park แล้วก็ Jurassic World ครับ ที่ไดโนเสาร์หลายๆตัวเนี่ยดูตัวเกลี้ยงๆไม่มีขนดูเป็นหนังๆนะครับ ตามความรู้ดั้งเดิมกับภาพจำที่เรามีต่อไดโนเสาร์ครับ แต่ต่อมาเนี่ยเริ่มมีการค้นพบครับว่าไดโนเสาร์ความจริงแล้วส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่มีขนครับไดโนเสาร์ที่เคยปรากฏตัวในหนังชุดจูราสสิกก็เลยกลายเป็นเหมือนอะไรที่เป็นชุดความรู้ที่ล้าหลังนะครับ แม้จะมีคำอธิบายว่าไดโนเสาร์ในเรื่องเนี่ยไม่ได้เป็นไดโนเสาร์แบบของดั้งเดิม เพราะเป็นสัตว์ที่ถูกผ่าตัดใส่พันธุกรรมของสัตว์อื่น คือในหนังบอกว่าเป็นกบนะครับเข้าไปครับ แต่ดูเหมือนประเด็นนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ข้อแก้ตัวของแฟนคลับเท่านั้นครับ และสุดท้าย Jurassic World Dominion ก็จะมีไดโนเสาร์ที่มีขนให้เราได้เห็นแล้วครับ ซึ่งตามข้อมูลรายงานว่าฉากของไดโนเสาร์มีขนพวกนี้เนี่ยจะอยู่ในช่วง flashback ย้อนเล่าเรื่องราวไปถึงยุคของไดโนเสาร์ครับ จะเป็นฉากที่เล่าถึงเหตุการณ์ไดโนเสาร์โดนยุงกัด และยุงถูกยางไม้เคลือบจนกลายเป็นอัมพันธ์ครับ จนกลายเป็นที่มาของสวนสนุกไดโนเสาร์นั่นเองครับหนังชุดจูราสสิกเนี่ยความจริงแล้วดั้งเดิมเคยถูกติงเรื่องข้อมูลทางวิชาการอยู่บ่อยๆนะครับทั้งเรื่องของไดโนเสาร์ที่ปรากฏในเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่เกิดในยุคจูราสสิกครับหรือแรปเตอร์อย่างที่เราเห็นในหนังเนี่ยนักบรรพชีวินวิทยาก็บอกว่าความจริงทางประวัติศาสตร์มันน่าจะไม่ได้ตัวใหญ่อย่างที่เราเห็นในหนังครับซึ่งหลังๆก็เริ่มมีความพยายามในการแก้ไขเรื่องนี้นะครับรวมไปถึงการใส่ขนของไดโนเสาร์เข้าไปด้วยครับซึ่งทั้งหมดนี้หมายความว่า Jurassic World Dominion อาจจะเป็นหนังภาคแรกนะครับของชุด Jurassic ที่มีฉากของยุคไดโนเสาร์จริงๆให้เราได้เห็นครับ ว่ากันว่า Jurassic World Dominion จะเป็นหนังปิดไตรภาค Jurassic World ครับก็เลยจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้ดูกันมากมายครับโดยคลิปตัวอย่างฉบับพิเศษของ Jurassic World Dominion นะครับจะมีการปล่อยให้ได้ชมกันปะหัวเรื่อง F9 ในการฉายในระบบ IMAX ครับในหลายๆประเทศ ซึ่งตามข่าวเนี่ยหลายประเทศที่ว่าก็จะมีทั้งอังกฤษ สเปน สวีเดน นอร์เวย์ โปแลนด์ เวียดนาม รวมแล้วประมาณ 40 ประเทศครับก็มีประเทศไทยเราอยู่ใน list นั้นด้วยนะครับซึ่งหลายคนที่ดูไปแล้วหรือว่าไปแอบดูที่เขาไปแอบถ่ายในโรงภาพยนตร์มาเนี่ยก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าฉากแอคชั่นเยอะมากครับมี location ในหลายๆสถานที่ที่แตกต่างกันออกไปดูแล้วไม่เหมือนหนังจูราสสิกภาคก่อนๆครับที่เรื่องราวมักจะเกิดขึ้นในสถานที่สถานที่เดียวครับ โดยตัวผู้กำกับ Jurassic World Dominion อย่าง Colin Trevorrow เนี่ยมีการออกมาบอกครับว่า Jurassic World Dominion จะมีความเป็นหนังเจมส์บอนด์ผสมกับเจสันบอร์นอยู่ในนั้นด้วยครับ แค่คิดแค่นี้เจมส์บอนด์เจสันบอร์นไดโนเสาร์ เท่านี้ก็พิเศษเหลือเกินแล้วล่ะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ข่าวคราวความคืบหน้าของหนังในชุด Jurassic World ครับ ของจริงจะออกมาเป็นอย่างไร ตัวอย่างแรกที่มีการพูดกันแบบปากต่อปากมาว่ามันมันมากๆเนี่ยออกมาจริงๆแล้วมันจะมันอย่างที่เขาว่ากันไหมรอดูก็แล้วกันครับ รับรองถ้าตัวอย่างมา เดี๋ยวเราจะมาถอดรหัสกันดูใน Major Trailer Talk นะครับ แต่สำหรับ Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ